มาเข้าครัวทำอาหารอินเดียกันค่ะเมนูนี้ชื่อว่ากระไดปนีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกิ่งเคยทำคลิปสูตรตามร้านอาหารแล้วก็ตามโรงแรมให้ดูแล้วค่ะ ลักษณะก็จะข้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบหลายอย่างนี้เลยอยากทำสูตรง่ายๆให้ได้ดูกันบ้างค่ะเริ่มต้นจากการเตรียมหอมแขกกันเลยนะคะ
วัน ค่ะ
ต่อไปก็มาเตรียมพริกหยวกกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เอาชีสนมลงไปผัดค่ะ จากนั้นก็เอาผักของเราเนี่ยลงไปผัดเช่นกันค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกนะคะ ก็ตักขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่หอมแขกสับของเราลงไปในกระทะแทนค่ะ เมื่อหอมแขกเปลี่ยนสีก็ใส่ขิงกระเทียมปั่นไป1ช้อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศปั่นลงไป1ลูกค่ะ การปรุงรสก็จะมีเกลือนะคะ มีผงขมิ้นค่ะ แล้วก็พริกป่น แล้วก็มีเครื่องเทศรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเทศกันค่ะใครไม่มีเครื่องเทศรวมแบบนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถหาแต่ละอย่างมาผสมกันได้ค่ะ ซึ่งกิ่งได้ใส่รายละเอียดไว้แล้วนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากให้เผ็ดมากนะคะ พริกแห้งประมาณ2เม็ดก็เพียงพอแล้วค่ะ จากนั้นก็นำเครื่องเทศทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
มาคั่วในกระทะให้หอมเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ง่ายเครื่องเทศของเราส่งกลิ่นหอมและเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ
เมื่อ
ก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะจากนั้นค่อยๆใส่ลงไปในเครื่องแกงที่กำลังผัดไว้เลยค่ะ
คะ
เมื่อเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่วัตถุดิบที่เราได้ผัดไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยก็พอนะคะ แต่วันนี้กิ่งทานกับข้าวค่ะ ก็เลยใส่เยอะกว่าปกตินิดนึง โรยหน้าด้วยพริกสดแล้วก็ขิงนะคะ ตั้งไฟอ่อนไว้อีกประมาณ
คะ
5 นาทีก็พร้อมทานเลยค่ะ อาหารในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีไข่เจียวด้วยค่ะ แล้วก็มีข้าวของอินเดียนะคะ ที่เมล็ดเรียงตัวสวยมากส่วนรสชาติของแกงกระไดปนีนะคะ
มาก
จะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยค่ะ รสชาติจะออกแนวผัดเครื่องแกงผัดเผ็ดบ้านเรานะคะ แต่ว่าจะมีความจัดจ้านแล้วก็มีความหอมเครื่องเทศมากกว่าค่ะ